สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 28 ตุลาคม 2564 ครับ ในช่วงนี้จะมีฝนตกหนัก หลายพื้นที่นะครับและมีฝนหลายพื้นที่เช่นเดียวกัน ขอให้ทุกท่านระมัดระวัง น้ำป่าไหลหลาก ดินถล่มด้วยนะครับ ในช่วงวันที่ 28 ถึง 3 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันนี้ 28 ตุลาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่จังหวัดไหนบ้างไปชมไปฟังรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ วันนี้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ แสดงพื้นที่ เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคม 2564 ครับ เป็น แผนที่แสดง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก เวลา 18 นาฬิกา ของวันที่ 28 ตุลาคม 64 ถึง 18 นาฬิกา 29 ตุลาคม 64 พรุ่งนี้ครับ ถ้าเป็นสีแดงก็แสดงว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับถ้าเป็นสีเหลืองก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก ถ้าเป็นสีขาวก็ไม่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักหรือหนักมากนะครับ ก็วันนี้จะมีฝนหลายจังหวัดนะครับ แต่ว่าที่มีโอกาสที่จะตกหนักมากตามข้อมูลของ ไม่ใช่หนักมากครับ ตกหนักครับฝนตกหนัก ก็ตามข้อมูลสีเหลืองตามที่โชว์ในหน้าจอที่ท่านผู้ชมชมอยู่เป็นจังหวัดนะครับสีขาวก็ไม่ สีขาวก็อาจจะมีฝนแต่ไม่หนักครับ แต่ว่าที่สีเหลืองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนัก ก็ดูเป็นภาคอีสานก่อนนะครับขอนแก่นครับ กาฬสินธุ์ชัยภูมิ มหาสารคามร้อยเอ็ดครับ ขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ กลุ่มจังหวัดเหล่านี้มีโอกาสฝนตกหนักนะครับในขณะที่จังหวัดอื่นๆก็มีฝนบ้างแต่ ไม่ถึงกับหนักนะครับในขณะที่ภาคตะวันออกครับมีโอกาสมีฝนตกหนักก็มีนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับ ภาคกลางสระบุรีลพบุรี นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท นะครับ พระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีครับมีโอกาสฝนตกหนักในส่วนของภาคกลางนะครับ ในขณะที่ภาคใต้มีกระบี่ตรัง สตูล สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสมีโอกาสมีฝนตกหนัก ในช่วง 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ